สวัสดีครับทูริฟซีอีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นศึกชิงแชมป์ถ้วยแรก trophy แรกของลูกหนังอังกฤษนะครับนั่นคือคาราบาวคัพ final ที่จะเตะกันในวันอาทิตย์นี้นะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งถ้วยที่น่าสนใจเพราะสองทีมใหญ่เจอกันเองนะครับหงแดงลิเวอร์พูลอยู่ฝ่ายแดงครับในขณะที่มุมน้ำเงิน เป็นสีเสื้อของเชลซีพอดีเลยดังนั้นการเจอกันระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซี น่าระทึกหัวใจจริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะประเด็นกันไล่กันไปทีละทีมนะครับเริ่มจากทางฝั่งของลิเวอร์พูลก่อนตามด้วยเชลซีแล้วไปดู key man ของสองทีมและมุมมองของกูรูสื่อ นักวิเคราะห์ commentator เขามองคู่นี้ว่าอย่างไงนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ด้วยนะฮะเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปเริ่มกันที่หงแดงกันก่อนนะครับแน่นอนเกมล่าสุดก่อนที่จะ มาถึงที่สนามเวมบลีย์เนี่ยในคาราบาวคัพ final พวกเขาก็สามารถชนะลูตันได้แบบขาดลอยนะครับสี่ประตูต่อหนึ่งยิงรัวสี่เม็ดรวดในครึ่งเวลาหลังนะครับก็ถือว่าเก็บสามแต้มสำคัญแล้วก็นำหน้าแมนซิตี้อาร์เซน่อลต่อไปหนาวหนาวต่ออีกหนึ่งสัปดาห์นะครับก็ทำให้เทสมาธิมายังนัดชิงชนะเลิศได้ ตอนนี้ก็ต้องน่าเห็นใจทางเจอร์เก้นคล็อปนะฮะเพราะว่าเขาเองก็ค่อนข้างที่จะ ปวดหัวเหมือนกันนะครับสำหรับการจัดทัพเพราะ ยังไม่ได้ใช้งานสิบเอ็ดตัวจริงที่ใช่ชุดที่ดีที่สุดอย่างต่อเนื่องเลยนะครับก่อนเกมที่เจอกับทางลูตันเนี่ยโอ้โหขาดตัวผู้เล่นตัวหลักหลายรายมากนะครับ แล้วระดับ senior มีชื่อเพียงแค่สิบสามนอกนั้นต้องใช้บรรดาตัวสำรองบรรดาดาวรุ่งอะคาเดมี่ อยู่บนม้านั่งสำรองเพียบเลยนะครับดังนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวพิสูจน์ของเจนคล็อปเหมือนกันครับสำหรับในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้แต่เขาเองก็ไม่ย่อท้อเขาเองก็ไม่ได้โอดครวญพร้อมที่จะลุยต่อในทุกๆเกมหลังจากนี้นะครับแต่ สิ่งหนึ่งที่ มันได้เติมเต็มความมั่นใจของลิเวอร์พูลนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือสำรองหรือดาวรุ่ง ทุกคนพร้อมที่จะช่วยเหลือองค์กรที่ชื่อว่าลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับนะฮะ สำรองทดแทนตัวจริงได้อ่ะอย่างเช่น ในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับไม่มีพี่หมีอลิสงเบเกอร์แต่ลูกหมีควีวินเคเลเฮอร์ก็ลงมาทำหน้าที่ได้ดีพอตัวนะครับแม้ว่าในจำนวนเกมที่ลงเฝ้าเสาสิบห้านัดเนี่ย clean sheet ได้เพียงแค่สองแต่หลายๆช็อตหลายๆจังหวะเขาก็มีลูกเซฟสวยๆไม่มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ ตัวหลักของทีมตุรกีทีมชาติอังกฤษ แต่ก็ยังมีเจ้าหนูคอนเนอร์แบรดลีย์นะครับเข้ามา support ตรงนั้น cover ตรงนั้นได้แบบหมดจดแล้วก็ลงตัวมาก กลายเป็นตัวหลักของทีมไปซะด้วยนะครับ คือทุกเวลาที่เรียกใช้งานเขาก็ ทำหน้าที่ได้แบบไม่มีที่ติ ลงเล่นไป สิบเอ็ด เกม เกมรับดี เกมรุกสุดยอดนะครับ มี ห้า แอสซิสต์ยิงไป หนึ่ง ประตู อีกฝากฝั่งครับ แอนดรู โรเบิร์ตสันสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ เจอร์เกนคล็อปก็ปล่อยให้โจโกเมสได้ลงสนามตรงนั้น สุดท้ายโจโกเมสก็กลายเป็นโจโกดินร่างทอง ไม่ใช่โจโกเมอร์นะครับ โจโกเมสในซีซั่นนี้กลายเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ ลงเล่นตำแหน่งตรงไหนก็ทำได้ดีทั้งหมดเลย เรียกได้ว่าไม่มีจุดบกพร่องจุดอ่อนแม้แต่นิดเดียวในแนวรับ เฟอร์กิลฟันไดเอง ก็เป็น หัวใจสำคัญของทีมนะครับ เป็นผู้นำของทีม อาจจะขาด partner ไปอย่างโกนาเต้อ่ะมีเจ้าหนูจาเรลคอนซ่าเข้ามา support ตรงนั้นนะครับเรียกได้ว่าแนวรับถือได้ว่าเดินต่อไปได้ แดนกลาง โซโบไม่อยู่นะครับยังมีเอนโดดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นที่ตอนนี้ฟอร์มการเล่นแบบเข้าฝักมากดีวันดีคืน ประสานงานผนึกกำลังร่วมกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ได้แบบลงตัวไร้ที่ตินะครับ ประกอบกับไรอันกราเฟนแบกก็โตขึ้นเข้าใจในเกมมากขึ้นเคอร์ติสโจนเองก็สามารถที่จะ support ทีมได้ฮาวิเอเลียตเช่นกันนะครับลงเล่นกองกลางและขยับดันขึ้นสูง ข้างหน้าไม่มีโมซาร่าไม่มีโชต้า ไม่มีนูนเยสยังมีกักโปยิงให้ยังมีดิอาสยิงให้ แล้วทำให้ตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมแรก ที่มีนักเตะทำประตูเกินสิบลูกถึงห้าคนครับ อย่างเกมล่าสุดอันนี้ชัดเจนแนวรุกที่ถูกปล่อยลงไปเล่นเนี่ย แทนบังโมแทนนูนเยสแทนโชต้า ก็พยายามทำหน้าที่ให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่างลุยดิอาสเนี่ยช่วงครึ่งเวลาแรกโดนด่าเละเทะเลยบอกว่าดิอาสเองจะเลี้ยงไปไหนดิอาสเองไม่คมเลยเหรอวะ ดิอาสเองพกมีดลงไปในสนามด้วยหรือเปล่า จนกระทั่งในครึ่งเวลาหลังดิอาสก็ซัดประตูให้กับทีมได้ เช่นเดียวกันกับกักโป ก็สร้างความประทับใจให้กับเจ้านายอย่างเจอร์เกนคล็อป นักเตะตัวสำรองหรือตัวที่ต้องเข้ามาแบกภาระแทนคนอื่นที่หายไปต่างทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีแบบไม่ได้ขาดตกบกพร่อง ซึ่งในเกมนัด final นี้ ลิเวอร์พูลก็ต้องรวมพลัง แบบนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าทีมไม่ได้สมประกอบแต่พวกเขาก็จะไม่เคยคิดเบรกนะครับลุยไปข้างหน้าต่อไป และเจอร์เกนคล็อปเองก็พร้อม ที่จะ คว้า trophy แรกของซีซั่นนี้ให้มันอยู่ในเส้นทางของการลุ้นสี่แชมป์ ทีนี้ไปดูครับเชลซีกันบ้างเชลซีของมาริโซโปเชตติโน แน่นอนก่อนเกม ที่จะเจอกับลิเวอร์พูลครับอาจจะได้รับข่าวเซ็งๆเพราะว่า เงินโบนัสไม่ได้มากอย่างที่คิดเอาไว้ เห็นบอกว่าผู้เล่นของเชลซีจะได้รับส่วนแบ่งเพียงแค่ ห้าแสน ปอนด์ หากพวกเขาคว้าแชมป์แรกในยุคของท็อดโบลี่ ห้าแสน ปอนด์แบ่งกันทั้งทีมนี่คือถือว่าน้อยนะครับ ไม่ได้เหมือนกับในยุคของเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชหรือตอนที่แมนยู คว้าแชมป์คาราบาวคัพตอนนั้นเนี่ยแมนยูได้โบนัสไปมากถึง หนึ่งจุดหก ล้านปอนด์ครับเรียกได้ว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับอย่าไปใส่ใจในเรื่องของโบนัส จงโฟกัสที่ผลงานปัจจุบันดีกว่า นี่คือช่วยที่เชลซีต้องได้นะครับ ถ้าหากอยากจะ เรียกความมั่นใจอะไรเดิมๆกลับมารวมถึง โปเชติโน่ ต้องวางแผนให้ดีเตรียมความพร้อมให้ดีและเอาชนะลิเวอร์พูลให้ได้ถ้าหาก เขาอยากจะได้รับความเชื่อมั่นจากรอบๆด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งศรัทธาจากแฟนบอล คือถ้าโปเชติโน่ทำได้นะครับคว้าแชมป์รายการนี้ได้บอกเลยว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเขาจะทำงานได้ คล่องขึ้นสบายใจมากขึ้น และมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับที่จะทำให้โปเชติโน่นั่งอยู่บนเก้าอี้สีน้ำเงินตัวนั้นแบบยาวๆแน่นอนครับภาพรวมของเชลซีตอนนี้ดูเหมือนว่าโปเชติโน่นั้นจะได้สิบเอ็ดตัวจริงที่ใช่แล้วนะครับอาจจะมีตัวเจ็บบ้างนะครับแต่การเปลี่ยนแปลงเรื่องของแนวรับเนี่ยพอไม่ได้ใช้งานติโก้ซินวาเห็นไหมครับ ความแข็งแกร่งกลับคืนมาความปราดเปรียวกลับคืนมาความสดความห้าวกลับคืนมา การที่อักเซลดีซาซี่ กลายเป็นพี่ใหญ่ในแนวรับ มันก็เลยทำให้แนวรับของเชลซีดูดีนะครับ เกมล่าสุดที่เชลซีบุกไปฉกแต้มแมนซิตี้ได้ดีซาซี่นี่แหละครับคือพระเอกเลยเขาคือหนึ่งในผู้เล่นที่สามารถหยุดยั้งพลังเกมรุกของแมนซิตี้ได้ แบบแข็งแกร่งมากๆเขาเล่นเกมรับได้ดียืนตำแหน่งได้ดีตัดสินใจได้ดี และก็ป้องกันเกมรับทั้งภาคพื้นและลูกกลางอากาศได้ดีเยี่ยมนะครับ ซึ่งตอนนี้ดีซาซี่กลายเป็นหัวใจสำคัญมากๆในแนวรับ ตอนนี้ฟูลแบ็กดูดีขึ้นนะครับตรงกลางก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยมอยเซสไกเซโดกับเอนโซเฟร์นันเดสแต่จริงๆเนี่ยไกเซโดควรจะต้อง โชว์ฟอร์มได้ดีกว่านี้ เราคาดหวังไกเซโด ที่มีค่าตัวมหาศาลแพงขนาดนั้นมากกว่านี้นะครับขยับไปข้างหน้าเราได้เห็นแล้วนะครับว่าตอนนี้ข้างหน้าเนี่ยคอนเนอร์กาลาเกอร์ก็ถือว่าเป็นตัวหลักของโปเชติโน่ พลังจากเขา จะมีส่วนร่วมสำคัญมากๆสำหรับเกมที่จะเจอกับทางลิเวอร์พูลครับเช่นเดียวกันกับทางโคพาเมอร์ด้วยนิโคลัสแจ็กสัน ราฮิมสเตอร์ลิงก็เช่นกัน ทีนี้เราไปดู key man ครับสำหรับประเด็นที่สาม key man เริ่มต้นจากลิเวอร์พูลก่อนนะครับ key man สำหรับเกมนัดนี้ผมมองไปที่ วาตารุเอนโดกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับนี่คือจุดยุทธศาสตร์สำคัญของลิเวอร์พูลนะครับ ถ้าเมื่อใดที่ลิเวอร์พูลสามารถ control เกมได้ คุมจังหวะเกมได้เหนือกว่าคู่แข่งได้เล่นเกมรับสกรีนลูกอันตรายจากคู่แข่งได้ สามสี่ สิ่งนี้นะครับถ้าลิเวอร์พูลทำได้ทั้งหมดเลย มีโอกาสจะเป็นผู้ชนะ แล้วตอนนี้นะครับการจับคู่กันระหว่างเอนโด แม็กอลิสเตอร์กลายเป็นคู่ที่ลงตัวมากๆสมดุลมากๆเอื้อคุณภาพให้กันและกัน เอนโดมีหน้าที่ปัดกวาดเช็ดถูอยู่หน้าคู่เซนเตอร์ คอยสกรีนสิ่งสกปรกจากรอบด้านให้กับแม็กอลิสเตอร์อลิสเตอร์สานต่อแล้ว ประสานงานในเรื่องของเกมรุก แล้วดันขึ้นหน้าแล้วเปิดเกมทำแอสซิสต์ให้กับเพื่อนเหมือนในเกมที่เจอกับลูตัน โดยมีลูกหาบทางด้านข้างตอนนี้คือไรอันกราเฟนแบกหรือเกมนัดนี้อาจจะเป็นทางฮาวิเอเลียตก็ได้ นี่เป็นจุด key man สำคัญมาก ที่จะทำให้เกมของลิเวอร์พูลไหลลื่นทั้งรับและรุกครับ ส่วนทางฝั่งของเชลซีนะครับ ตัวสำคัญของเชลซีในเวลานี้ผมมองว่าเป็นโคลพาเมอร์กับราฮิมสเตอร์ลิงนะครับ โคลพาเมอร์กับราฮิมสเตอร์ลิง ในเวลาที่อยู่ในสนามด้วยกัน อันตรายนะครับและผมเชื่อว่าสองคนนี้จะถูกใช้งานอย่างหนักหน่วง จากโปเชตติโนเพราะแน่นอนครับรูปเกมภาพรวมเนี่ยเปอร์เซ็นต์การครองบอลเชลซี อาจจะเป็นรองทางด้านของลิเวอร์พูลครับซึ่งตรงนี้แหละครับ พวกเขาต้องใช้โอกาสเท่าที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งมีโอกาสไม่น้อยนะครับที่โปเชตติโนจะใช้งานราฮิมสเตอร์ลิงกับโคพาเมอร์ ในการตอบโต้ในจังหวะสวนกลับ ซึ่งสเตอร์ลิงโคพาเมอร์นั้นเรื่อง sense บอลอันนี้ไม่มีใครเคลือบแคลงสงสัยอยู่แล้ว แต่สองคนนี้นี่เก่งมากกับจังหวะสวนกลับนะฮะ การเปลี่ยนเกม การผสมผสาน แล้วก็การหาพื้นที่ในการทำประตู จู่โจมคุกคามโจมตีแนวรับคู่แข่งได้ อย่างสนุกสนานครับ นี่จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญเป็นสอง key man ที่ผมมองว่า อาจจะสร้างโอกาสในการทำประตูให้กับเชลซีมากที่สุด ทีนี้ประเด็นที่สี่นะครับ มุมมองของกูรูมองว่าอย่างไง มุมมองของกูรูส่วนใหญ่นะครับต่างมองว่า ทีมที่มีภาษีที่จะเป็นผู้ชนะ ของวันอาทิตย์นี้ อยู่ที่ลิเวอร์พูลครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยแน่นอนครับระบบการเล่นการเซตเกมการสร้างโอกาส อันนี้เป็นจุดแข็งอยู่แล้วอยู่ที่ว่าพวกเขา จะ เปลี่ยนโอกาสนั้นเป็นประตูได้มากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับการจบสกอร์ของบรรดาตัวรุก ถ้ายิงทิ้งยิงขว้าง โอกาสจบแบบจืดๆมีสูงแต่ถ้าทำได้เหมือนในหลายเกมที่ผ่านมารวมถึงในครึ่งเวลาหลังกับลูตัน โอกาสที่พวกเขาจะเป็นแชมป์ก็มีสูง แต่ทีนี้ ลิเวอร์พูลนะครับต้องระวังสิ่งหนึ่งให้ดีๆ สิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าอย่าเสียประตูง่าย ถ้าเสียประตูก่อนโดนเชลซีขึ้นนำก่อนบางทีอาจจะไม่ได้กลับมาเป็น King of Comeback เหมือนในเกมกับลูตันก็ได้เพราะคุณภาพของเชลซีกับลูตัน เชลซีดูดีกว่าเยอะเลย และทีนี้เชลซีจะใช้โอกาสตรงนี้แหละครับ ในการที่จะสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับของลิเวอร์พูล การที่ลิเวอร์พูลนะครับมีตัวเจ็บเยอะมากแน่นอนเรื่องความแข็งแกร่ง ความแข็งแรงเนี่ยมันถูก drop ลงมาอยู่แล้วครับแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่มักจะดันขึ้นสูงในเวลาที่เล่นเกมรุก เหมือนกับแมนซิตี้เลย ซึ่งตรงนี้นะครับ การเล่นลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการเสี่ยงเหมือนกัน แล้วเชลซีถ้าหากว่าสามารถเอาชนะ กับดักลายล้ำหน้าได้แล้วสามารถสวนกลับด้วยความอันตรายได้ ลิเวอร์พูลอาจจะ ถึงขั้นเสียประตูก็ได้ เพราะว่าเชลซีมีนักเตะอันตรายอยู่เยอะ ทั้งนิโคลัสแจ็กสัน นี่ก็ต้องการพื้นที่ที่เข้าไปวิ่งเล่นกับโคพาเมอร์เล่นกับไรฮิมสเตอร์ลิง ดังนั้นลิเวอร์พูลจะต้องระวังพื้นที่ในแนวรับของตัวเองให้ดีๆ และก็อย่าเสียประตูก่อน แล้วถ้าไม่เสียประตูก่อนและขึ้นนำไปก่อนเนี่ยสำหรับทางฝั่งลิเวอร์พูลนะ ก็จะมีโอกาสเป็นผู้ชนะของเกมเกมนี้ มันขึ้นอยู่กับการชิงไหวชิงพริบ การระมัดระวังเรื่องของเกมรับและ การฉวยโอกาส ในการทำประตู เมื่อคุณมีโอกาสแบบ หนึ่งหนึ่ง นะครับเดี๋ยวดูในเรื่องของ การวัดกันในสนามผมว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกมากๆและถ้าหากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สำหรับทีมที่เป็นแชมป์นะครับ ลิเวอร์พูลอยู่ที่หกสิบ เชลซีอยู่ที่สี่สิบ ก็ต้องถือได้ว่าลิเวอร์พูลยังเป็นต่ออยู่เมื่อมองจากภาพรวมและทุกองค์ประกอบนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel ด้วยนะฮะเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับเจอกันคลิปต่อไปครับ